สวัสดีค่ะ วันนี้มาเหงาเรื่องแผนรักลวงใจตอนที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด ถึงตอนที่ สามร้อยสามสิบสาม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลแปลที่หน้าอ่ะครับ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกล่ะเนี่ย ฉันอยากร้องเพลง เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอฆ่าทำลายติดตาม อ้า หล่อหล่อสุดๆไปเลยค่ะ ทำไมฉันรู้สึกว่าหน้าตาเขาเหมือนพี่ซีของฉันจังเลยนะ พี่ซีไม่มาร้องเพลงในที่แบบนี้หรอก แต่ฉันว่าเขาก็เหมือนพี่ซีจริงๆนั่นแหละ อี ยายนี่สติแตกไปแล้วหรือไง ถ้าอยากจะทำตัวบ้าๆก็ช่วยแจ้งให้ฉันรู้ล่วงหน้าก่อนจะได้ไหม โอ้ได้ได้ กลับกันได้แล้วยังมองอะไรอีก สาม สอง ฮะ อะไรสามสองพูดเพ้อเจ้ออะไร เออ อ้าวเอ้ยหรือเป็นใครวะกล้าดียังไงมาขโมยมอเตอร์ไซค์ของอ้วพี่น้องทุกคนตามมันไปแล้ว ฮัลโหลเจ้านายหนิงซีของคุณเป็นบ้าไปแล้วเธอเหมือนกับหมาพยศที่เสียการควบคุมไม่มีผิด คุณรีบมาพาเธอกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นผมคงปวดประสาทตายก่อนแน่ อ้าวเฮ้ยหนิงซีหยุด เจ้านายของผมในที่สุดคุณก็มาแล้ว รู้ถิงเซียวเจ็บอ่ะ เจ็บตรงไหน เจ็บนิ้ว เอ๋เจ้านาย ลูก ผมให้คุณมาอบรมเธอนะ ไม่ใช่ให้คุณมาโอเธอแบบนี้ ให้เงินพวกเขาไปหนึ่งแสน เอ้ยหนิงซีก่อเรื่องถึงขนาดนี้ แต่เขาก็ยังอ่อนโยนได้อีก นี่แหละนะ ที่เขาเรียกว่าหลงจนไม่สนอะไร บ้านของลู่ถิงเซียว ที่รัก มีเพียงคุณที่ส่องสว่างภายในใจฉัน บอกฉันมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันอารมณ์ไม่ดี ทำไมถึงอารมณ์ไม่ดี พี่เสี่ยวซีเธอ อ้าว พี่จับกลับมาแล้ว รวดเร็วจริงๆ จัดการเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคืนนี้ให้เรียบร้อยคฤหาสน์ตระกูลหนิง พ่อคะ หนูขอโทษ ทุกอย่างเป็นความผิดของหนู เสี่ยวลั่ว ความหวังสุดท้ายของพ่ออยู่ที่ลูกแล้วนะ ครั้งนี้เราจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ลูกเข้าใจใช่ไหม หนิงเย่าหัวโอนหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวเอง ให้เป็นชื่อของหนิงเสี่ยวรั่วแล้ว คุณพ่อ คุณแม่ ขอบคุณนะคะ หนูสัญญาว่าจะดูแลตระกูลหนิงอย่างสุดความสามารถ ลูกสาวที่แสนดีของแม่ ฮึ อีกไม่นานนักหรอก สมบัติทั้งหมดของตระกูลหนิงก็จะตกเป็นของฉัน บ้านของลู่ถิงเซียว เอ๊ะ ผ่านมาคืนนึงแล้ว แต่ยังไม่มีข่าวออกมาเลย เจ้านาย ไม่เป็นไร ฉันจัดการเรื่องเมื่อคืนไปเรียบร้อยแล้ว คุณจะไม่ว่าฉันหรอกคะ ไม่ได้บาดเจ็บกลับมา ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องว่าเธอ ลู่ถิงเซียว ทำไมคุณถึงทำดีกับฉันขนาดนี้นะ อืม ก็เธอคือภรรยาของฉัน ฉันควรทำยังไงดี ฉันรู้สึกหลงรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆเลย เมื่อไหร่เราจะมีเวลาว่างตรงกันสักทีนะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ ฉันก็มีเวลาว่างให้กับเธอเสมอ อ้า วันนี้ฉันมีนัด ต้องไปรายงานตัวที่กองถ่าย แล้วตอนนี้มันก็สายแล้ว ห้องแต่งตัว ทำบ้าอะไรของเธอ ลงมือแรงขนาดนั้น คิดจะฆ่าซื่ออีกของฉันหรือยังไง หยุด อะ เธอ ศิลปินของเซิงซื่อเอนเตอร์เทนเมนต์เรากลายมาเป็นผู้ช่วยของเธอไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นเกียรติของหล่อนแล้วที่ได้มานวดหน้าให้กับฉัน คุณเมิ่งถึงคิวคุณแล้วค่ะ ไปกันเถอะ พี่ซี ขอบคุณค่ะ อยู่บริษัทเดียวกันไม่จำเป็นต้องเกรงใจกันหรอก เสี่ยวซีซี สบายใจเกินไปแล้วนะ รู้ไหมว่าพระรองในเรื่องคือใคร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน แน่ใจนะว่าไม่เกี่ยว แล้วถ้าพระรองที่ว่าคือโม่เฉินซิวล่ะ เดี๋ยวนะ นายไม่ได้กำลังล้อฉันเล่นอยู่ใช่ไหม เขาต้องการไล่ตามเธอถึงขนาดยอมลดตัวลงไปเล่นบทพระรองเชียวนะ ทำไมเจ้าหมอนั่นไม่ยอมรับชะตากรรมของตัวเองไปสักทีนะ คุณหนิง ถึงคิวคุณออดิชั่นแล้วค่ะ ว้าววินหวง หนิงซีเหมาะกับบทตัวร้ายมาก ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมผู้กำกับกัวถึงได้เลือกเธอมารับบทนี้ ซูเหยียน เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของฉันอีกแล้วเนี่ย ทั้งเจียงมูเย่โมเฉินซิว และซูเหยียน นี่ไม่คิดจะให้ฉันอยู่แบบสงบสงบเลยหรือไง อ้าว ประธานซู จะมาก็น่าจะบอกกันก่อนนะครับ ผมจะได้เตรียมตัวรอต้อนรับ ผมมีธุระแถวนี้พอดี ก็เลยถือโอกาสแวะเข้ามาเยี่ยมชม ผู้กำกับไม่ต้องสนใจผมก็ได้ ประธานซู ไหนๆคุณก็มาแล้ว เดี๋ยวผมจะแนะนำนักแสดงหลักๆให้คุณรู้จักครับ ว้าว ซูเหยียนก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมลงทุนงั้นด้วยเหรอเนี่ย รักแท้ของเธอนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะ รักแท้บ้านนายน่ะสิ รู้ไหมว่าผู้ลงทุนเรื่องนี้มีใครบ้าง อันดับแรกคืออี้หลานกรุ๊ป อันดับสองเซิงซื่อเอนเตอร์ และอันดับสามคือตระกูลซู บริษัทอี้หลานกรุ๊ป นั่นมันบริษัทของอินเซินไม่ใช่เหรอ ถูกต้อง ได้ยินว่าประธานของพวกเขาจะได้รับเชิญให้เป็นหนึ่งในตัวละครของเรื่องด้วยนะ ฮะ ได้รับเชิญ แล้วเขานั้นเป็นอะไร อ่า เขาจะเล่นเป็นพ่อของอินฮวง อินเซินนายมันแน่มาก มีเงินก็สามารถเป็นพ่อฉันได้ นี่ ไม่ต้องเลือดร้อนขนาดนั้น เธอเป็นถึงนักแสดงมืออาชีพ เขาเป็นแค่มือสมัครเล่นที่เพิ่งจะเคยเล่นหนังเป็นครั้งแรก ยังไงเธอก็อย่าไปทำร้ายเขามากล่ะ อ้อแล้วก็เคอร์มิงอี้ที่เธอแนะนำมา ตอนนี้บทพร้อมให้เขาเล่นแล้วนะ ผู้กำกับกลัว ผมมีธุระต้องไปต่อ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ อ้ออ้อเชิญครับประธานซู ถ้ามีเรื่องอะไร เดี๋ยวผมจะแจ้งฝ่ายเลขาของคุณเอง โรงแรมหมิงฮัว คุณลุงคุณป้า ลองชิมสาหร่ายนี้ดูสิคะ ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ต่อร่างกาย คุณแม่ครับ ก่อนหน้านี้เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ แม่ซู ลูกก็ดูสิ่งที่พวกเขาทำสิ แม่ทำใจยอมรับไม่ได้จริงๆ คุณลุงคุณป้า หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้มีเจตนาจะปิดบังท่านเลย ฉันให้ความสำคัญกับคู่ที่เหมาะสมและผลประโยชน์ คุณนายหนิง ฉันเชื่อว่าคุณน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าฉันนะคะ คนหนึ่งเป็นลูกสาวที่เก็บมาเลี้ยงกันตั้งแต่เกิด ส่วนอีกคนคือสายเลือดแท้ ผู้สืบทอดของตระกูลหนิงคือใคร เรื่องนี้แม้แต่คนรับใช้ก็ยังรู้เลย ถ้าหากเป็นสิ่งนี้พวกคุณจะเชื่อใจผมได้หรือยังครับ คุณหนิง นี่คุณถึงกลับ เออ ความรักความเอ็นดูที่คุณมีให้กับเสี่ยวลั่วเหมือนดังลูกสาวแท้ๆ เรื่องนี้ผมไร้ข้อกังขา พ่อซู เสี่ยวลั่วและซูเหยียนทั้งสองคบหากันมาห้าปี มันถึงเวลาแล้วที่ทั้งคู่จะได้สร้างครอบครัวเป็นของตัวเอง บริษัทเสื้อผ้าของเสี่ยวรั่วก็กำลังอยู่ในช่วงทำสัญญากับแบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำระดับโลก ทำให้ช่วงนี้ยังพอมีเวลาว่างให้ปลีกตัวอยู่บ้าง ความสัมพันธ์และหน้าที่การงานของทั้งสองกำลังมั่นคง ให้แต่งยืดออกไปอีกคงไม่ดี พวกลูกทั้งสองคิดเห็นว่าอย่างไง แล้วแต่พวกท่านครับ บ้านของลู่ถิงเซียว เพ่ ผมได้กล่องอาหารทะเลสดๆมาด้วยแหละ เรามาให้เสี่ยวซีซีทำให้กินกันเถอะ เสี่ยวซี ตอนนี้ฉันอยู่บ้านพี่ชายฉัน พอดีมีเพื่อนส่งวัตถุดิบอาหารทะเลมาเพียบเลย ในนั้นมีกุ้งล็อบสเตอร์กับปูอลาสก้าด้วยนะ จะให้พ่อครัวที่บ้านทำก็คงเสียของแย่ ยังไงเธอช่วยมาทำให้หน่อยได้ไหม เออ วันนี้ฉันไม่ว่าง ฉันต้องนั่งอ่านบท งั้นเดี๋ยวฉันให้พ่อครัวทำให้ก็ได้ เธอแค่มานั่งกินก็พอ กินก็ไม่มีเวลา เอ๊ะ ทำไมผมรู้สึกว่าเสี่ยวซีซีมีบางอย่างผิดปกติไปนะ เหมือนว่าเสี่ยวซีซีกำลังพยายามหลบหน้าพี่อยู่เลย พวกพี่ทั้งสองคนทะเลาะกันเหรอ อย่าพูดไร้สาระ ก็ได้ ผมผิดเอง พวกพี่สองคนหวานกันซะขนาดนั้น จะมีเรื่องให้ทะเลาะกันได้ยังไงล่ะเนอะ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเสี่ยวซีซีทำตัวแปลกไปจริงๆนะ น่าจะตั้งแต่ที่เธอไปอาละวาดที่บาร์ ตั้งแต่เสี่ยวซีซีอาละวาดครั้งล่าสุด หลังจากนั้นเธอก็เอาแต่หลบหน้าพี่มาตลอด สุดสัปดาห์นี้ยังนัดพี่คุยเรื่องสำคัญอีก โอ้ ไม่นะ หรือว่าเสี่ยวซีซีอยากจะบอกเลิกกับพี่ เออผมปากเสียอีกแล้ว เสี่ยวซีซีจะไปเลิกกับพี่ได้ยังไง แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าพี่สงสัย เดี๋ยวผมน้องชายคนนี้จะรีบไปสืบหาคำตอบให้เอง โรงแรมตี้เจ๋อ เออ วันนี้กองถ่ายของหนิงซีไม่ได้จัดงานเลี้ยงกันที่นี่งั้นเหรอ ทำไมยังไม่ออกมากันอีกนะ ฮัลโหลจือจือ อะไรนะ เสี่ยวซีไม่ได้มา เอ๊ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจแปลที่หน้าอ่ะครับ แปะลิ้งค์ไว้ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ